มาพี่น้องมา กินนั่นต้มหอยเหมือนกันพี่น้องเอ้ย ต้มหอยเด้อพี่น้องต้มหอยจุแล้วก็มีแจ่วพี่น้องเอ้ย เอานั่งกินนั่งกินนั่งกินพี่พี่มาจิ้มพี่ เอามาลูกเอามาเออเอามาเออ กิน ต้มหอยพี่น้องเอ้ย คาร่ำบ่มีแนวกินกินต้มหอย กินของมันถ้าบ่ได้พี่น้องเอ้ยเป็นพวกปลานิล นะตัวแนวมันนะพี่น้องกินบ่ได้ แนวบ่มันน่ะกินได้อยู่ มาพี่น้องมาบ่ละยายห่างพี่น้องเอ้ยกินข้าวกันเลย ข้าวเพลนพี่น้องเอ้ย มันข้าวเพลนดอกเป็นเงินข้าวเที่ยง โรคอภัย เปลี่ยนน้องซีประตูหูคน ถ้าว่าบ่น้องว่าผิดพลาดอาการใดก็ขอโทษขออภัย เพียมน้อง เขาละเขาว่าฮือฮืออยู่ อาบที่เป็นเลือกอาบมัน <laughs> อยู่ปากพ่อพี่น้องเลย พ่อญาติพ่อให้ จิ้มพี่น้องจิ้มน้องกิน เขาเอาอาบน้ำเออ กลับมาหนาวเลย
ออกให้ชิม
จิ้มน้อง
ชิมขี้ลูกชิมบัวน้ำ
นั่งกินไม่ได้พี่น้องเลยเลยนอนกิน เจ็บแข้งเจ็บขา ลูกทับเช่นว่าเป็นยังพี่น้องเลย นั่งนั่งไรย่างย่างไร เจ็บเจ็บแทบพี่น้องเลย เจ็บใจลูกจะขาด พวกว่าเจ็บ เจ็บมีแข้ง ข้าวมือสองคาบพี่น้องเลย นี่ก็จะค่ำนะ บ่าย 4 โมงเลยข้าวเพลนเอาข้าวอันเที่ยง ข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย มันใกล้เที่ยงเลยมันข้าวง่ายดู จนค่ำเลย4 โมงแรงเลย ตอนแรกก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย ข้าวเช้ากับข้าว บ่าย หอยก็จ้อยพี่น้องเลย
จุนจุน
เอาลูกไปงม
น้องพี่มะน้องเอ้ยพี่มะ ไถละอยากกินลายนะ
มาโรงเรียนแล้วแล้วไปงมหอยลูกเลย
ชูปะลุง ชูปะลุง <laughs> ชูปะลุง
ถึงเกิดผู้ใหญ่ยังว่าไปตัดอ้อยกับแม่ ลูกเลยไปงมหอย บุญไปตะอ้อยไปโรงเรียนมาโรงเรียนกับงมหอย ไอ้พ่อกระลำ มันยังกินพี่น้องเลย อยากที่อยากใครกับบุได้กินพี่น้องเลยบุมีเงิน กระลำก็ได้ กินได้อยู่ชิ้นงัว ชิ้นงัวชิ้นควายกินได้เบิด
เก็บไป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 
ผมมีเงินซื้อ
ไป
กินเปรี้ยวชี่แล้ว กินโปรตีนบุล้ม กินของหมอกของมันพิษ มันพวกปลาหนอกปลานิล นั่นวันแนวมันนะพี่น้องก็พิษเบิด หอยหมูมันหมูพิษ
ยัง หนังมันบ่มี ไปจิ้มเลย
บ่ได้ก็กินบ่ได้ ตำแจ่วก็ตำแจ่วใส่แต่เป็นนัวเกลือ ไม่ใช่ปลาแดก ใกล้ลูกเอ้อ <laughs> ปลาลุงให้นะ
ใช่ปะ
<laughs> ถูกปลาลุงจ้ะ กินหอยน้ำเขากินหอยน้ำเขาเด้อปลาลุงเอ้ยจ้ะ โดย กินหอยน้ำเขาเด้อ เออปลาลุงมากินข้าวแน่ลูกควักเอาปลาลุงแน่ มันเด้อปลาลุงเอ้ยจ้ะควักเอาควักเอา ควักปลาลุงล่ะถูกอ่ะ <laughs> นักมาลูกนักมันนั่งพี่ เออปลาลุงจะเห็น ถูกปลาลุงไป ถูกดู ถูกปลาลุงมึงดู
ไป
กะมันพูดทิมเดี๋ยวพี่ทับทิมเดี๋ยวกัน บัดทิมมันก็ผิดพลาดแล้ว
มันก็บ่ถึงเลย
หัวมันลิบ
หัวมันรีบมันเข้าคืนหรอก
อย่าบังลูกอย่าบัง อย่าบังปลาลุง
หัวรีบ
อย่าบังปลาลุงลูก จิ้มกิน
หัวรีบ
มันจ่อยหอยจ่อย อย่าบังปลาลุงลูกอย่าบังปลาลุง อย่ามาพี่อย่ามาพี่อย่ามาอีกนะเจ้า
อย่ามานั่งพี่ละ
อย่ามาพี่
ชิมอ่ะมากินอยู่พี่
นั่งลง พี่นั่งมาพี่ลูกนั่งมาพี่นั่งมาพี่ลูกนั่งมาพี่อย่ามาเอออย่ามาอย่ามาเออ
ชิมมากินอยู่พี่ <laughs> อากินนี่
เออนั่งกินบัดนี่
เบิ้งตัวนี้นะปลาไว้สักก้อน
นั่งกินนั่งกินนั่งกิน
ปลาไว้สักก้อน
นั่งกิน นั่ง
อันนี้
ขับมาดู
ใช่ปะ
ขับไกลเที่ยงเลย เดี๋ยวไปนั่งกิน
มานั่งดูว่าแล้วมา
ไปแล้วโบจิ้มไม่ได้
แบบออกอะไร นี่
ນ້ຳ ຕັກເອົານ້ຳພໍກິນແລ້ວນ້ຳຕົ້ມ. ນ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈົນຄ່ຳຈົນມືດຄືເກົ່າອີກ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ລູກແລ່ນໄປລັດແລ້ວ ລູກຜູ້ກົກມາກ່ອນ ແມ່ສອງຄົນມາຕາມຫຼັງ. ມາແລ້ວ ໄດ້ຂອງພ້ອມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ຂອງນ້ອຍ ຂອງນ້ອຍກໍໄດ້
ຂອງນ້ອຍອີກລະ.
ໄດ້ຂອງນ້ອຍສອງໜ່ວຍ ຂອງສອງໜ່ວຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາລີພ້ອມ. ຄ່ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວັນຕົກດິນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາລີພ້ອມ
ເຈົ້າຂອງຢວນ <laughs> ເຈົ້າຂອງສວນມັນໃຫຍ່
ຂອງສວນໃຫຍ່
ເຈົ້າຂອງຢວນຫວາ. ອ້າວ ບໍ່ເອົາເຮີ້ຍ ຕົວນ້ອຍນີ້ ເອົາຕົວໃຫຍ່
ຕົວໃຫຍ່. ໝາກະຫຸ້ມຢູ່ນຳຜູ້ເຈົ້າ.
ເອີ ຊີ້ໜ້າແມ່ອີກ.
ເດີ ມັນຊິກິນກ່ອນ ຊິມ.
ເມື່ອຍບໍ່?
ເມື່ອຍ
ເມື່ອຍແຮງ. ໜ້າລະຕາຕາຍມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຄູ່ມື້ ບໍ່ຂາດຈັກມື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ຈັກຮ້ອຍມື້ນີ້?
ໄດ້ 70 ມັດ
ໄດ້ 70 ມັດ ໄດ້ຜູ້ໜຶ່ງ 70 ມັດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາມຄົນ 200 ປາຍ. ພະເຈົ້າຕັດໄມ້ຢູ່ປ່າພຸ້ນ ພະເຈົ້າເຮັດເຕົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊາວບ້ານເຂົາເຈົ້າ. ເລີ່ມຕົກດິນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດງຍັງຄຶ່ງຢູ່. ຂອງມັນມ້ຽນລະ ຍ່າງໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປໄກພີ່ນ້ອງເອີຍ 4-5 ໂລພຸ້ນແຫຼະ ແຕ່ລະມື້ຍ່າງ. ບາງມື້ກໍຂີ່ລົດໄຖເຂົາເຈົ້າ ເຂົາເຈົ້າມາເອົາ ບາງມື້ກໍຍ່າງ ກໍມາຮອດເຮືອນເຖິງຊານພີ່ນ້ອງເອີຍ.